ห้องมีห้องลูกห้อง baby
ห้องลูกด้วยเหรอ
เพื่ออนาคต
เออ
ไม่มีห้องลูกค่ะ
จริงปะเนี่ย คือกะไว่ายังไงอนาคต
มีห้องนึงเป็นห้องคุณพ่อหนูแล้วก็มีห้องนึงเป็นห้องคุณแม่
เออ อ่า
ก็คือจะเป็นห้องที่ของห้องคุณแม่ก็จะเป็นแบบว่าถ้าญาติพี่น้องคุณมาอยู่ก็คือเป็นห้องกว้างๆใหญ่ๆสามารถที่จะแบบนอนได้ประมาณ 4-5 คน
แสดงว่าคู่เรากะว่าอนาคตไม่ได้อยากจะมีเด็ก เลยเหรอทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้ถ้าเกิดอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนใจว่าก็ไม่แน่นะอนาคต
อืม
เผื่ออยาก
นึกภาพตัวเองไม่เป็นไม่เห็น
เป็นแม่ไม่ออก
เราเป็นแม่ที่สวย
มาอยากมีไหม
ไปฟังไปลูก
มาอยากมีไหม
เออ
นึกภาพไม่ออกเลยอ่ะเออนึกภาพแบบนึกไหมนึกภาพตัวเองเป็นพ่อลองทำท่า
เออ ทำท่าพ่อเออ
แล้วมาอยากมีไหม
แล้วมาอยาก
มันติดไหม
เฉยๆเหมือนกัน เอาเป็นลูกหมา
เออ
เอาแสดงว่าคือจะแก่กันไปตายายสองคนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ จะไม่ให้ใครได้ใช้เงินเหรอ
ฮะ
เออ
อืม
ค่ะ
อืม
เออ โอ
อืม้ คงร้องหนัก
อ่า
เออก็ชิวๆสองคนไป
เลี้ยงลูก
เรื่องบ้านนิดนึงพอเป็นแฟนกันมีทะเลาะกันบ้างไหม ความคิดเห็นไม่ตรงกันใช่มันต้องมี ไขว้กันบ้างไหม
จริงๆอ่ะยังไม่เกิดการทะเลาะเพราะว่ายังไม่ได้ลง
มายังไม่เนี่ยตั้งแต่มายืนเนี่ยมายังไม่ได้พูดเลย
ไม่พูดเสียงดังมาก ไม่พูดเสียงดังมากได้ยินปะ
ได้ยิน
ไม่มีโอกาสได้พูด
โอ้
ความในใจ
แม่เสียงในหัว
แม่เสียงในหัว
เสียงในหัวมันดัง
เหรอเมื่อกี้ฟัง
เออ
หนูไม่ค่อยได้ยินคอมเมนต์จากเขาเลยนะ
เออ
หรือว่าเขาตามใจปุ๊กลุกหรือเปล่ายังไงก็ได้ก็เลยไม่ทะเลาะกันเลย
ไม่เลย
ได้
ค่อนข้างเอาจริงๆไหมค่อนข้างที่จะ น่ารักแหละก็คือแบบว่าเออเยปุ๊กอยากได้อะไรถ้าไม่ใช่เรื่องที่เขาแบบซีเรียสจริงๆเขาก็จะแบบเอองั้นก็เออเอาตามนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะสไตล์ของบ้านรูปแบบคล้ายๆกันคือ
เออ ฮะ
เหมือนอย่างบ้านนะคะคือจริงๆโครงการมันเยอะมากแต่ว่าโครงการเนี้ย
โอเค
หนูว่าไม่ชอบบ้านที่มันมีความแบบว่า
ไม่ฟัง
เหมือนโอ่อ่าจนเกินไป
อืม
แบบมันดูเหมือนคฤหาสน์อะไรเงี้ยหนูจะรู้สึกว่าถ้าเราอยู่กันแค่สองคนแล้วมันดูน่ากลัวไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่บ้านอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ว่า
เออ ย้อย
เออมันอบอุ่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
รีบของแม่จำไปแล้ว
ความ
เกินไปหน่อย
ได้ค่ะมาได้อยู่ค่ะ
ไม่
ได้อยู่ค่ะไม่เป็นไร ได้อยู่ค่ะ
ใครอ่ะ
ค่ะ
แม่ปุ๊ก
ค่ะก็คือเหมือนเราอ่ะก็รู้สึกว่าสไตล์ของบ้านอ่ะชอบเหมือนกันแล้วก็
คนไป ไอ้นี่เลทเองอ่ะ
เหมือนการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแม่ก็จะเป็นเหมือนสไตล์คล้ายๆกันคือมีความแบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไหม
เออ
ดีไซน์มันจะแบบเรียบๆหน่อยเนาะเออ
อะไรอ่ะ
นะ
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะไมค์
ไว้ส่งนะส่งสัญญาณ
อ๋อ มันมุง มันมุงอะไรกัน
อ่าต่อ